สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อของนะคะ ก็เจอน้ำส้มลดราคานะคะ จัดไป1ลัง แล้วก็ต่อด้วยผลไม้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ว่าวันนี้ซื้อแค่ มะเขือเทศนะคะ ซื้อ1แล้วก็ไปเจอ มะพร้าวนะคะ เอามา1ลูก แล้วก็อะโวคาโดนะคะ 2ลูก 3,500 วอน คือถูกมาก เอามาอีก1แพ็ค ลูกมะพร้าว แล้วก็ซื้อกระเทียมนะคะ กระเทียมหมด แล้วก็พริกนะคะ ที่นี่มีพริกแช่แข็งของไทยด้วย แล้วก็ไส้กรอกเกาหลี แล้วก็เส้นนะคะ บะหมี่ ตามด้วยอันนี้เป็นเส้น บะหมี่เย็นนะคะ แล้วก็มีซุปบะหมี่เย็นด้วยขาย แล้วก็มาซื้อผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสรสเนื้อก็จะใช้นี่เลย2กิโล 5,900 วอนถูกมาก แล้วก็ตามด้วยพริกแห้ง แล้วก็มาม่านะคะ ไม่ได้กินมาม่าของไทยนานๆ จัดมาเลยค่ะ ทุกรสเลย แล้วก็นี่นะคะ อันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองของจีน คืออร่อยมาก ไม่เค็ม กินกับข้าวอร่อย แล้วก็ซื้อซอสภูเขา เพิ่มมาม่าอีกนะคะ คือแบบเอาทุกรสเลย ไม่ได้กินมาม่าไทยมานานแล้ว บะหมี่เย็นตาโฟก็มีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี แล้วก็เอามาใส่กล่องนะ กล่องนี้เขาฟรีนะ แต่ว่าถุงเราต้องซื้อเองนะคะ
ไปถ้าเจ็บอ่ะ
ทำไง
ไม่ว่านะเรื่อง เจ็บป่วยไม่สบายใครก็ห้ามไม่ได้
ตั้งแต่แม่มาอยู่เกาหลีเนี่ยแหละที่หนักสุด บางครั้งก็แบบว่าไม่
เหมือนเราทำงานโรงงานไงอยู่ๆก็ปวดเอวอ่ะ
ใช่ แล้วแบบของคนแบบว่าเขาเห็นเงี้ยแบบว่าไม่เข้าใจว่าปวดจริงๆเงี้ย ไม่ได้ปวดจริงหรอกจริงๆมันไม่เคยปวดจริงมันไม่รู้หรอก
เขาไม่เคยเป็น
ถ้ามันไม่เป็นอ่ะ
ร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ถึงเราอายุน้อยก็จริงแต่บางทีมันเราทำงานเยอะกว่าก็
เมื่อก่อนแม่ฉันปวดหลังฉันไม่เข้าใจแม่ไง
ทั้งยกทั้งหาม
เหมือนตอนกูไปนอนโรงพยาบาลเห็นปะ
อืม
ให้น้ำเกลือ
อืม
ตอนที่ทำงาน
อืม
นั่นแหละ
เหมือนกัน
อันนั้นเจ็บ
มันตอนแม่ฉันปวดฉันไม่เข้าใจว่าแม่ปวดให้ปวดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บจริง
พอไปทำโรงงานนี้ฮะปวดหลังกูรู้ซึ้งเลยแม่กูปวดหลังเป็นยังไง
ฉันนี่ที่ว่าล้มอ่ะคือแบบจี๊ดเลยนะแต่มันจี๊ดป๊าดขึ้นมา
อืม
อีนี่ล้ม
แล้วก็ มันลืนไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
มึงจะเถียงทำไมเนี่ย อีเจก็
กูก็ล้มแล้วกูไปนอนให้เห็นไหมที่ถ่ายรูปลงเฟซอะ
อืม
นี่ให้น้ำเกลือ
อืม
อันนั้นคือเจ็บจริงมากๆด้วย
อืม มันยกของหนักไงเราไม่รู้ไง
กินยำนะคะยำ มะม่วงกุ้ง
ไม่กินไม่ได้เลย
ไปกุ้งมา ยำมะม่วงปูม้านะคะ
ไม่กินไม่ได้ไม่เผ็ดแล้ว
มึงวันนี้ไม่ได้กินหรอก มันจะเล่นเพลินอยู่
มานั่งกับแม่มา
ไม่ใช่อะไรแม่เสียว
วางไม่ได้วางแล้วก็รอ
แม่เสียว
โนไหม
ดูตำแตงนะคะ คือแบบสุดยอด
แจ้ แกดูไก่ให้ด้วย เปิดหน่อย กล่องมาแล้ว
ตำแตงนะจ๊ะ
ลูกคุณนั่งหัวโดอยู่คนเดียวเขาวิ่งข้ามหัวไปแล้ว
แซ่บสุด
소민아, 사탕 몇 개 먹었어?
นี่นะคะกะทิแตงไทย
อะไร
โย
มันรุ่นเขาแม่ไม่ใช่รุ่นเรา มันก็ต้องลองได้ไหม
รุ่นเราก็เพลงโดเรมอนเพลง ชินจัง
อังอังอัง
เพลงอิคิวซังอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คงจะเรียนมาจากโรงเรียนมาแหละมันถึงร้องกันได้อะ
นี่ค่ะแตงไทยอร่อยมาก
ไอ้อ้วน อ้วนทำอะไรอยู่คนเดียวอ้วนเอ้ย
หอมมากๆแต่ไม่หวานนะทุกคน กินกับน้ำกะทิก็คือพอดี
มาหาป้ามา รู้จุกตา อ้วน อ้วนอยู่ด้วย
ลูกชิดก่อน
เดี๋ยวเราจะตัดอันนี้ให้กินเร็วๆ
ลูกชีส
อันนี้ของเฮียเฮียไม่กินเฮียโซจุน
เนี่ยตอนเนี้ย
9 คนนะจ๊ะ3 โมง30 9 คนแหละ
คนเนี้ย เวลาเล่นมันชอบ
เล่นแรง
ไม่ มันจะเกี่ยววิวิวิเนี่ยนะ
ทำเสียง
เสียงดัง
เป็นไง อร่อยไหม แตงมันไม่หวานนะแต่ว่า กินกับน้ำกะทิ
วันนี้นี่เท่าไหร่ กินทั้งวัน
วันนี้
แม่
วันนี้น่าจะเกิน
พันแคล
ไม่ไหววันนี้หนูกินข้าวเยอะมาก
2,000 แคลรอบไปแล้วพวกเรา
เมื่อเช้าข้าวมี
งดข้าวเย็นนะจ๊ะวันนี้
ตอนนี้มันไม่ขึ้น60แล้วเหรอ
ไม่เหลือ
เมื่อเช้ามี
เอานานๆจะได้กินแบบนี้
ไม่ใช่จะ 70
เมื่อเช้ามี58ตอนนี้มันไม่60แล้ว
70ได้แล้ว
นี่นะคะ ต้มเส้นแบบง่ายๆ สไตล์เกาหลี อร่อยปะ
อร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะบะหมี่เกาหลีนั่นเอง
ไข่กุสู้
เมนูนี้กินได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าซอจูนกินแล้ว ซอจูนเอามาก็
아까 라면 먹지 않았어?
อืม
알려까?
아빠, 이게 면치기야?
그지, 면치기지. 이렇게.
วิธีกินแบบสไตล์เกาหลี ต้องกินให้มีเสียงนะ <laughs> ระวังสมัครเด้อ พี่นะ
새우가 맛있는데 이거?
누구 소리 제일 큰 거.
이렇게 봐봐. 유나승? 유나승?
엄마는 먹어야 돼.
엄마 안 먹어 이거?
응.
어?
비타민이야?
뭐가?
이거.
뭐 안 보여.
그냥.
그래. 근데 안 먹어 왜? 아빠 사오는데. 그냥 하나씩 먹어도 못하니까.
오.
맛있네.
이거 태국 뿌인데, 뿌.
부?
응, 태국말로 부.
그게 뭐야? 어때?
응.
해봐.
뭐? 아, 잠깐만.
뭐 이렇게 나도 하겠다.
왜 너가 이렇게 들려?
พี่นะว่าเงาะอ่ะ คนเกาหลีเขาจะพูดเงาะไม่ได้นะ งามแต่ยายนะเงาะเนี่ย งองู
어.
เออ
뭐?
어.
뭐무?
어머가 뭐야?
한국 사람 만 못해. 유나 태국 사람 같아.
이거 렁, 렁.
<laughs> 아니.
너.
<laughs> เงาะใช่ปะยูนะ
너.
เงาะ
어?
<laughs> เงาะ
어.
เออ
나.
เงาะ 아빠 뭐야?
왜? 너 해봐.
응?
해봐.
뭐?
เงาะ
어.
เงาะ
어.
เออ อยู่นะเงาะ
너. 맞잖아. 너.
รออันนี้ให้กูงอ있어งองู
너.
งูใช่ปะงู
너. 왜 똑같은 거 아니야?
태국은งูนั่นแพม그래งู
너.
นูนเด้หนู
노.
เออพี่นะอู้ได้แต่
해봐, 해봐.
อาแฟอู้ได้
너. 맞지?
어?
아니 바람 안 맞아 유나 맞지
해봐.
งู
응.
เออ
응.
งามใช่ปะ
냥.
양.
ล้ำ
람.
<laughs> 아니야, 맞아. 얘 태국 사람이네. 한국 사람도 하고.
4살 때 태국말 먼저 배웠으니까 그렇지.